ตอนนี้นกแดงกำลังทำงานนะคะ 16 นาฬิกานิดๆนะคะ พ่นปุ๋ยทางใบต่อค่ะ นกแดงบินอย่าง800,000นะคะ ข้าวสวย ก็สวยอยู่นะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะเนี่ย ไม่ใช่พูดผิด ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดิน ฉีดพ่นแค่ปุ๋ยทางใบนะคะ เราชาวนาเราตอนนี้พบปัญหา ปุ๋ยแพงนะคะ ปุ๋ยเคมีทาง พื้นดินแพงนะคะ ตอนนี้เราก็ นำผลิตภัณฑ์ที่ขายอยู่นะคะ มาประยุกต์ใช้ เพื่อลดต้นทุนนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีกำไรบ้างนะคะ ตอนนี้ข้าวก็รู้สึกว่า ราคาจะลดลงมากเลย วันนี้โชคดีนะคะที่มี ปุ๋ยจากกิฟฟารีนนะคะ ปุ๋ยเกล็ดนะคะ แล้วก็ธาตุรอง ต่างๆนะคะ ที่กิฟฟารีนนำมา จัดจำหน่ายนะคะ ชาวนาอย่างเรานะคะ ก็เลยเลือก อีกหนึ่งหนทางนะคะ ที่จะช่วยให้ พืชของเรา ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ในราคาเบาๆนะคะ อันนี้ใช้สูตรรับท้องนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้นกแดงน้ำจะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้บรรจุได้แค่11 ลิตรนะคะ เราเติมไปแค่9 ลิตร 10 ลิตรนะคะ ตอนนี้นกแดงจะมาแล้ว ขอตัวไปก่อนนะคะ